โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เต็นท์ก็กางเสร็จแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูเต็นท์เราอีกทีหนึ่ง นะครับ วันนี้มี option เสริมนะ คือเรามี flysheet มา กันหมอกกันฝนนะฮะ เดี๋ยว เรามารีวิวมาดูรอบๆเต็นท์กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง โอเคไปดูกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ได้มาถึงบ้านสวนหฤทัยกันแล้วนะฮะ ที่นี่นะครับอยู่แถว ตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะฮะที่นี่กัน นะครับ โอเคไปดูบรรยากาศกันครับ ที่นี่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถ้าใครได้มาสัมผัสก็จะ โอเคนะฮะกับที่สถานที่แห่งนี้นะฮะกับราคาเบาๆนะฮะ ราคากางเต็นท์คนละ100นะครับ ที่นี่ ถือว่าไม่แพงแล้วก็ ธรรมชาติดีมากเลยนะครับ ดูน้ำครับทุกคน น้ำใสมากนะฮะ ไม่ลึกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น น้องๆนะฮะ กำลังเล่นน้ำกันอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตอนที่ ผมมานี่ก็ จะมาตอนช่วงเช้านะคะ มาถึงนี่ประมาณ 9:30 นนะครับ 9:30 นนี่ก็ ไม่มีใครแล้วนะ ก็เลยมากางเต็นท์กันที่นี่นะฮะ นี่นะฮะเป็นเต็นท์ที่มาจองก่อนเขาเลยนะฮะอันนี้ก็มี คุณแม่บ้านนะ นั่ง <laughs> เฝ้าเต็นท์กันอยู่นะฮะ กลัวเต็นท์หายไง เป็นไงร้อนไหม
ใช้ได้อยู่
ที่นี่ก็ อากาศ ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะแต่ก็ <laughs> ร้อนอยู่แต่ก็ร้อนไม่มากนะครับ
เดี๋ยวรอดูตอนเย็น ตอนค่ำตอนเช้า
ตอนเย็น อากาศจะดีไหม อากาศจะดีไหม
ลองดู
คิดว่าอากาศน่าจะดีนะ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ก็ ไปเก็บมะไฟมานะฮะที่สวนลุงเนี่ยแกให้เก็บฟรีนะฮะ ใครที่มาพักแรมที่นี่แกให้เก็บฟรีแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาออกข้างนอก ไปฝาก เพื่อนฝาก ใครก็แล้วแต่นะครับ แกจะชั่งกิโลนะฮะเป็นชั่งกิโลขายแต่ถ้าใครที่มาแคมป์ที่นี่นะฮะ ที่บ้านสวนหฤทัยแคมปิ้งนะครับ แกจะให้เก็บกินฟรีนะฮะตอนนี้ คือผมก็เก็บมาเท่านี้นะฮะกลัวกินไม่หมด <laughs> เมื่อกี้ก็นั่งกินไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ที่นี่นะฮะ ลุงกับป้าใจดีมากนะครับ คุยกันเป็นแบบคุยกันเป็นกันเองนะครับที่นี่ แบบ มีอะไรแกก็จะช่วยเหลือตลอดนะฮะ ก็เดี๋ยว เรามาดูค่ำๆอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า บรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแล้วนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศช่วง 5 โมงเย็นกันนะครับ ว่าที่นี่เป็นยังไงนะฮะ โอเค ไปครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ ตรงมุมนู้นก็มีนะฮะ มุมนู้น ตอนนี้ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะ ก็อาจจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาฝากท่านผู้ชมได้ไม่เยอะนะครับ ก็มารอดูช่วงเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เรามีแผนที่จะขึ้นปีล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่ปีล็อกอีกทีหนึ่งนะว่า ข้างบนนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง เรามาคอยติดตามชมแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้นะฮะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็มาชมบรรยากาศที่บ้านสวนหฤทัยแคมปิ้งอีกทีหนึ่งว่าบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาคอยชมติดตามชมแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่โอเคครับ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เรามาดูบรรยากาศยามเช้ากัน ไปดู นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะฮะ ยังไม่ค่อยมีใครตื่นนะตอนเช้า เมื่อคืนก็มี ดึกบ้างนะครับ แต่ผมก็นอน ช่วงประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่ ยังมีคนแบบ ยังไม่นอนนะ ยัง มีคนที่ว่านั่งเล่นนั่งกินกันอยู่นะ ข้างบนเขานะฮะ จะเห็นหมอกนิดนึงนะฮะ หลับดีไหม อะไรยกสองนิ้วคืออะไร
หลับดีดิ ตอนแรกคิดว่าอากาศมันจะร้อน
ไม่ร้อนหนาว
ดิต้องเอาผ้าห่มออกมาห่ม ไม่งั้นไม่ได้เอาไม่เย็นเย็นเลย
ใช่ ก็เมื่อคืนเนี่ยก็ นั่งอยู่ ข้างนอกเนี่ย จนถึงเท่าไหร่ 3 ทุ่ม คืออากาศเริ่มเย็นรุ่นเย็นขึ้น ก็เข้าไปนอน หนาวเฉยเลย
อืม เย็นจริง หมอกลงเต็นท์ไหมมีเอ้ยไม่ใช่น้ำค้างมีไหมไม่มี
น้ำค้างไม่มี แต่บนเขา เมื่อเช้านี้ ไม่ใช่เช้าหรอกสายๆสักหน่อย ก็จะขึ้น ปีล็อกกัน นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศข้างบน กันด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เช้านี้ก็ประมาณนี้นะฮะ